เรื่องย่อละครเรื่องคู่ซ่ารสแซ่บ เรื่องวุ่นๆเริ่มต้นขึ้นเมื่อลูกสาวเจ้าของโรงงานปลาร้าจับพลัดจับผลูมาแต่งงานกับไฮโซหนุ่มเนื้อหอมผู้ขึ้นชื่อเรื่องของความเจ้าชู้ หญิงสาวจากแดนอีสานผู้ไม่เคยยอมก้มหัวให้ใครกับชายหนุ่มที่แสนจะเย่อหยิ่งพกพาความดันทุรังสูงมาตั้งแต่เกิดต้องมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันภายใต้ข้อตกลงของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย สงครามการต่อสู้เพื่อประกาศชัยชนะระหว่างหนึ่งหนุ่มกับหลายสาวจึงเริ่มขึ้นพร้อมๆกับความรู้สึกผูกพันของคู่รักต่างถิ่นที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆแต่ชัดเจนไปด้วยความรู้สึกของคนสองคนสุดท้ายแล้วเรื่องราววุ่นๆจะลงเอยอย่างไรมีเพียงแม่ปลาร้ากับพ่อปลาไหลเท่านั้นที่รู้คำตอบ หลังจากเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในรอบ10 ปีโรงงานทำปลาร้าแปรรูปแม่สีไทยแลนด์ต้องกลายเป็นโรงงานร้างเนื่องจากตัวโรงงานเครื่องจักรในการผลิตตลอดจนวัตถุดิบอันเป็นส่วนประกอบสำคัญของโรงงานเสียหายจนไม่อาจจะนำกลับมาใช้งานได้ หายนะที่เกิดขึ้นครั้งนี้ทำให้เรือนแก้วนำแสดงโดยอ้วนมณีนุชเสเมรสุดผู้เป็นเจ้าของถึงกับล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลเดือดร้อนถึงรสรินนำแสดงโดยมิน พีชญาวัฒนามนตรีลูกสาวคนเดียวที่ต้องรับภาระในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับโรงงานรวมทั้งฟื้นฟูสภาพจิตใจของมารดาทั้งที่ความจริงแล้วรสรินเองก็น้ำตาตกในไม่ต่างจากเรือนแก้วเท่าไรนัก โชคดีที่สองแม่ลูกยังมีสายบัวพี่สาวคนเดียวของเรือนแก้วคอยเตือนสติให้กำลังใจกระทั่งเรือนแก้วมีอาการดีขึ้น หลังจากออกโรงพยาบาลเรือนแก้วสายบัวและรสรินเริ่มต้นปรึกษาหาทางออกให้กับธุรกิจของครอบครัวที่เวลานี้แทบมองไม่เห็นหนทางในการฟื้นฟูกิจการให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เนื่องจากขาดเงินทุนหมุนเวียน รสรินบอกให้แม่ไปยืมเงินจากญาติทางพ่อซึ่งมีฐานะเข้าขั้นเศรษฐีแต่เรือนแก้วรู้อยู่แก่ใจว่าญาติของอันนบไม่เคยยอมรับเธอในฐานะสะใภ้และหลังจากอันนบจบชีวิตลงด้วยโรคร้ายสองแม่ลูกจึงกลายเป็นคนอื่นแม้แต่นามสกุลเรือนแก้วกับลูกสาวยังต้องเปลี่ยนมาใช้นามสกุลเนินสงชันตามเดิมเรือนแก้วนึกได้ว่าอันนบมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่งชื่อศักดิ์สกุลนำแสดงโดยทูลหิรัญทรัพย์ประสบความสำเร็จร่ำรวยจากการทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์เขาได้ให้นามบัตรไว้กับเรือนแก้วพร้อมกับย้ำว่าหากเธอมีเรื่องเดือดร้อนให้ติดต่อเขาได้ทุกเวลาเรือนแก้วจึงตัดสินใจโทรศัพท์เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับโรงงานให้ศักดิ์สกุลฟังพร้อมทั้งเอ่ยปากขอกู้เงินจำนวนหนึ่งเพื่อนำมาปรับปรุงโรงงานและซื้อเครื่องจักรศักดิ์สกุลรีบเดินทางมาพบเรือนแก้วกับรสรินพร้อมนำเช็คเงินสด30 ล้านมอบให้กับสองแม่ลูกโดยไม่มีสัญญาเงินกู้เรือนแก้วกับรสรินจึงลังเลที่จะรับความช่วยเหลือเมื่อสองแม่ลูกถามความเห็นของสายบัวซึ่งเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายอยู่แล้วก็ได้รับคำตอบว่าคืนรับความช่วยเหลือครั้งนี้ดีไม่ดีโรงงานแม่สีไทยแลนด์อาจตกเป็นของศักดิ์สกุลในอนาคตก็เป็นได้เรือนแก้วจึงจำต้องปฏิเสธความช่วยเหลือจากศักดิ์สกุล ศักดิ์สกุลดูเหมือนจะรู้เท่าทันความคิดของสามสาวตระกูลเนินสูงชันเขาจึงขอคุยกับเรือนแก้วเป็นการส่วนตัว ศักดิ์สกุลจึงเล่าถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างเขากับอันนบที่ผ่านมาให้เรือนแก้วฟังก่อนจะตบท้ายด้วยการเล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้นศักดิ์สกุลไม่ต้องการให้กรพงษ์นำแสดงโดยเวีย ศุกลวัฒน์ คณารสลูกชายคนโตแต่งงานกับออนพาดานำแสดงโดยหยกธัญกันธนกิจธนานนท์ลูกสาวคนเดียวของรัฐมนตรีวีระ นอกจากนั้นเขายังต้องการดัดนิสัยเจ้าชู้เอาแต่ใจของลูกชายที่วันๆไม่ยอมทำงานทำการเวลานี้เขามองไม่เห็นใครที่มีความสามารถมากพอที่จะช่วยเหลือลูกชายให้รอดพ้นจากเงื้อมมือของออนอาภาได้นอกจากรสรินเพียงคนเดียวเท่านั้นและเขาเชื่อว่าผู้หญิงอย่างรสรินนี่แหละที่จะปราบพยศลูกชายได้ ถ้าเรือนแก้วคิดจะตอบแทนความช่วยเหลือของเขาก็ต้องยอมให้รสรินแต่งงานจดทะเบียนกับกรพงศ์ซึ่งจะทำกันแต่เพียงในนามเท่านั้น หลังจากเรือนแก้วนำเงินมาใช้คืนรสรินก็จะเป็นอิสระทันทีเรือนแก้วจึงเรียกรสรินมาพูดคุยถึงข้อเสนอของศักดิ์สกุลรสรินตอบปฏิเสธทันทีโดยไม่ต้องคิดให้เสียเวลาเรือนแก้วจนใจไม่รู้จะหาเหตุผลใดมาจูงใจลูกสาวให้ร่วมมือกับภารกิจครั้งนี้ สายบัวซึ่งนั่งฟังเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบจึงเป็นคนชี้หนทางสว่างให้หลานสาวด้วยการอ้างถึงความเดือดร้อนของตนในหลายสิบชีวิตที่ต้องตกงานหลังจากรับฟังเหตุผลยาวเหยียดจากป้าสายบัวในที่สุดรสรินจึงตอบตกลงรับข้อเสนอของศักดิ์สกุล ศักดิ์สกุลที่พอรู้ข่าวก็รีบวางแผนปรึกษากับพิมเพทายนำแสดงโดยแนทณัฐชานวลแจ่มลูกสาวคนเล็กของเขาที่ไม่ต้องการให้พี่ชายตกเป็นเหยื่อของนางแบบสาวที่สวยแต่รูปอย่างอ่อนอาภาและหลังจากสองพ่อลูกคิดแผนการเพื่อรับมือกรพงศ์กับดวงกมลนำแสดงโดยจิ๊กนวรัตน์ยุคตนันได้แล้วศักดิ์สกุลจึงเริ่มดำเนินการตามแผนทันที กรพงศ์ถึงกับร้องลั่นเมื่อศักดิ์สกุลบอกเรื่องที่เขาต้องแต่งกับลูกสาวเจ้าของโรงงานทำปลาร้า ไม่ว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงเขาก็ไม่ยอมทำตามคำสั่งของพ่อเป็นอันขาดศักดิ์สกุลจึงยื่นคำขาดว่าจะยกเลิกบัตรเครดิตทุกใบที่กรพงศ์ครอบครองรวมทั้งเงินได้รายเดือนที่ไม่รับเมื่อได้ฟังคำพูดของบิดาชายหนุ่มถึงกับคอตกสุดท้ายจึงยอมรับข้อเสนอนั้นแต่โดยดีหลังจากแผนการที่ศักดิ์สกุลกับพิมเพทายร่วมกันวางแผนสำเร็จ งานแต่งงานระหว่างกรพงศ์กับรสรินจึงเกิดขึ้นท่ามกลางความแปลกใจของแขกเรือที่มาร่วมงานและบรรดาหญิงสาวที่เคยควงคู่กับกรพงศ์มาก่อนมีเพียงออนอาภาคนเดียวเท่านั้นที่รู้ถึงความจำเป็นในการตัดสินใจแต่งงานกระทันหันของชายหนุ่มที่เธอหมายปองในครั้งนี้เพราะก่อนหน้านั้นดวงกมลยังคงยืนยันว่าต้องการให้เธอเข้ามาเป็นสะใภ้ของศาสตราบุรินทร์เหมือนเดิมออนอาภาจึงขนบรรดาเหล่าเพื่อนนางแบบมาเฉิดฉายในงานแต่งของกรพงศ์กับรสรินอย่างเต็มใจ อย่างน้อยๆการมาร่วมงานในครั้งนี้เธอกับเพื่อนๆจะได้มาดูหน้าเจ้าสาวที่กรพงศ์เรียกใหญ่ปลาร้าเน่าว่ารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ทันทีที่ออนอาภาได้เห็นหน้ารสรินที่ทั้งสวยหุ่นดีบุคลิกลักษณะไม่มีเค้าบ้านนอกอย่างที่เธอวาดไว้นอกจากภาษาอีสานที่รสรินพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำรสรินเห็นว่ากระพงกับดวงกมลรังเกียจถิ่นกำเนิดของเธอหญิงสาวเลยตอกย้ำด้วยการพูดภาษาถิ่นทั้งที่ความจริงแล้วเธอสามารถพูดภาษาไทยกลางรวมทั้งภาษาอังกฤษได้อย่างชัดเจนออนอาภาต่อว่ากระพงที่หลอกเธอเรื่องรสรินเพราะออนอาภารู้ดีว่าถึงกระพงไม่เต็มใจแต่งงานแต่พ่อปลาไหลจอมเจ้าชู้อย่างเขามีหรือจะไม่เนื้อเต้นที่ได้แต่งงานกับสาวสวยหุ่นดีถึงจะเป็นทายาทโรงงานปลาร้ากระพงยังคงยืนยันหนักแน่นว่าเขากับรสรินแต่งงานกันเพียงในนามเท่านั้นแถมยังหยอดคำหวานว่าทันทีที่เขาหย่าขาดกับรสรินเขาจะแต่งงานกับเธอทันทีชายหนุ่มไม่รู้เลยว่าคำพูดและการกระทำของเขานั้นล้วนตกอยู่ในสายตาของรสรินที่เริ่มเก็บข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาเพื่อจะได้วางแผนรับมือกับการทำหน้าที่ภรรยาพ่อปลาไหลและลูกสะใภ้ตระกูลซาตราบุรินในครั้งนี้ ข่าวการแต่งงานของรสรินสร้างความเสียใจให้กับพลวัฒน์นำแสดงโดยโหนธนากรศรีบรรจงเพื่อนชายคนสนิทที่แอบหลงรักรสรินมานานแต่เธอก็ยืนยันว่าเธอรู้สึกกับเขาแค่เพื่อนเท่านั้นและเธอรู้ดีว่านวลพันธ์นำแสดงโดยพลอยวรางคนางวุฒยากรเพื่อนรักของเธอรู้สึกอย่างไรกับพลวัฒน์เมื่อรสรินแต่งงานกับกรพงษ์แล้วเธอคิดว่าอีกไม่นานพลวัฒน์คงตัดใจจากเธอได้แต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของนวลพันธ์ด้วยเช่นกัน หลังจากรสรินเข้ามาเป็นสะใภ้ของศาสตราบุรินทร์หญิงสาวต้องย้ายจากต่างจังหวัดมาอยู่ในบ้านศักดิ์สกุลที่กรุงเทพพร้อมกับเริ่มต้นศึกษาธุรกิจบ้านจัดสรรที่ศักดิ์สกุลเพิ่งเริ่มดำเนินโครงการได้เพียงไม่นานพร้อมๆกับการทำหน้าที่ภรรยาของกรพงษ์ด้วยการประกาศตัวกับสาวๆทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับสามีตามกฎหมายนอกจากนั้นเธอต้องดึงชายหนุ่มเข้ามาทำงานที่บริษัทกรพงษ์ต่อต้านทุกอย่างที่รสรินสั่งให้เขาทำก่อนแต่งงาน เขาเคยทำอย่างไรเขาจะทำตัวอย่างนั้น รสรินเริ่มถอดใจในการทำหน้าที่ภรรยาของกรพงษ์เธอคิดจะกลับบ้านไปช่วยเรือนแก้วบริหารโรงงานเมื่อใช้หนี้หมดแล้วเธอค่อยหย่าขาดจากชายหนุ่มเวลานี้นอกจากจิ้งหรีดนำแสดงโดยเบบี้ไมล์ลูกสาวคนงานที่เรือนแก้วส่งมาอยู่เป็นเพื่อนเธอแล้วเธอแทบไม่มีใครที่สามารถพูดคุยปรับทุกข์ได้เลยขณะที่รสรินเกิดความท้อแท้โรงงานแม่สีไทยแลนด์ก็เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติยอดสั่งซื้อสินค้าจากบริษัทคู่ค้ามีจำนวนเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวส่งผลให้บริษัทกำไรเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวตรงกันข้ามกับโครงการบ้านจัดสรรของศักดิ์สกุลที่เริ่มประสบปัญหาเนื่องจากถูกมือดีปล่อยข่าวเรื่องการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานกระทั่งทางเขตได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบแม้ผลการตรวจสอบจะเป็นไปด้วยดีแต่ข่าวที่ออกไปกลับส่งผลกระทบต่อยอดสั่งของ รสรินรับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับโครงการบ้านจัดสรรเธอจึงโทรไปปรึกษากับนวลพันธ์หญิงสาวแนะนำให้รสรินไปขอความช่วยเหลือจากพลวัตที่เวลานี้ทำงานอยู่สำนักพิมพ์บ้านแสนสุขซึ่งจัดพิมพ์นิตยสารเกี่ยวกับการตกแต่งบ้าน รสรินตอบตกลงทันทีเพื่อพลิกวิกฤตที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ให้เป็นประโยชน์กับบริษัทรสรินจึงเริ่มต้นภารกิจกอบกู้ชื่อเสียงของบริษัท เมื่อเหตุการณ์ภายในบริษัทเริ่มคลี่คลายในทางที่ดีรสรินได้รับการยอมรับจากศักดิ์สกุลมากขึ้นถึงขนาดต้องการให้หญิงสาวกับลูกชายมีความสัมพันธ์กันอย่างจริงจัง แต่ออนอาภายังคงเกาะติดกรพงศ์รสรินเริ่มลุกขึ้นมาโต้ตอบกรพงศ์เริ่มเห็นใจรสรินเพราะนอกจากหญิงสาวจะต้องเป็นฝ่ายรับมือดวงกมลกับออนอาภาแล้วเธอยังต้องช่วยทำงานในบริษัทไหนจะต้องคอยดูแลปรนนิบัติเขาในฐานะภรรยาทั้งเรื่องอาหารการกินเสื้อผ้าจะยกเว้นเพียงเรื่องเดียวก็คือเรื่องบนเตียงกรพงศ์ไม่รู้เลยว่าทุกเรื่องที่รสรินทำให้เขานั้นนอกเหนือจากต้องการตอบแทนบุญคุณของศักดิ์สกุลแล้วยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่รสรินเก็บไว้ในใจก็คือเธอต้องการเอาชนะกรพงศ์ให้หันมาสนใจเธอจากที่เคยตั้งแง่รังเกียจรสรินกรพงศ์เริ่มมีความรู้สึกดีๆให้หญิงสาวพยายามหัดกินอาหารที่มีส่วนผสมของปลาร้าที่หญิงสาวทำขึ้น นอกจากนั้นกรพงศ์ยังหันมาศึกษาธุรกิจของครอบครัวเขาเริ่มหันไปทำงานในบริษัทเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของชายหนุ่มสร้างความแปลกใจให้กับทุกคนในครอบครัว อานนท์น้องชายสุดหล่อของรสรินเรียนจบกลับมาจากเมืองนอกรสรินเข้าใจว่าน้องชายไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเพราะเธอสั่งไม่ให้ใครบอกน้องกลัวน้องจะเรียนไม่จบแต่สายบัวกลับส่งข่าวบอกเรื่องที่เกิดขึ้นกับรสรินทั้งหมดให้อานนท์ทราบทำให้อานนท์ไม่พอใจครอบครัวของกรพงศ์และอานนท์ก็เอาความผิดทั้งหมดที่เกิดขึ้นไปโยนให้กับพิมเพทายน้องสาวของกรพงศ์นั่นเอง รสรินเริ่มเห็นตัวตนอีกด้านของกรพงศ์ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรับผิดชอบความมีน้ำใจซึ่งแต่ละเรื่องล้วนเป็นสิ่งที่สร้างความรู้สึกดีให้กับเธอแต่หญิงสาวพยายามหักห้ามตัวเองไม่ให้คิดเกินเลยกับชายหนุ่มเพราะรู้ดีว่าหลังจากเรือนแก้วนำเงินมาคืนศักดิ์สกุลครบตามจำนวนที่ยืมไปเรียบร้อยเธอก็ต้องอย่าขาดจากกรพงศ์อยู่ดี อานนท์แสดงความไม่พอใจบ้านศาสตราบุรินทร์ไม่เว้นแม้แต่ศักดิ์สกุลกับพิมเพทายจนถูกพิมเพทายตอกหน้ากลับไปอานนท์ขอร้องให้รสรินเลิกกับกรพงศ์แล้วกลับบ้านแต่รสรินอ้างว่าต้องทำตามสัญญา ทางด้านแม่สีไทยแลนด์กิจการโรงงานปลาร้าดีขึ้นตามลำดับพอรู้ข่าวเรื่องศาสตราบุรินทร์ก็กระวนกระวายอานนท์เห็นพิมเพทายถูกโจมตีในเฟซก็เริ่มสงสารอดไม่ได้ที่จะเข้าไป ไฟกับพวกเกรียนคีย์บอร์ดจนถูกเอาไปลือว่าเป็นผัวของพิมเพทายแต่แล้วออนอาภาต้องเจอกับความผิดหวังเมื่อศักดิ์สกุลกับกรพงศ์ปฏิเสธการช่วยเหลือครั้งนี้อย่างไม่ไยดีแถมสองพ่อลูกยังบอกอีกว่าเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นเพราะแผนการชั่วร้ายของออนอาภา เมื่อเหตุการณ์กลับตาลปัตรอ่อนอาภาจึงเชิดหน้ากลับไปอย่างไม่เหลือเยื่อใยเพราะคิดว่าอีกไม่ช้ากรพงศ์กับครอบครัวจะต้องกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวในขณะที่เธอได้เงินมาถึง30ล้านบาทอานนท์คิดเข้าทางอ่อนอาภาเพื่อหาวิธีเอา30ล้านมาคืน อ่อนอาภาหลงคารมอานนท์จนยอมเลิกกับหนุ่มไฮโซคนใหม่ที่เพิ่งคบกันเผยไตเรื่องราวความลับต่างๆออกมาจนหมดอานนท์เอาหลักฐานอันนี้ไป รัฐมนตรีวีระให้คืนเงิน30ล้านพร้อมกับให้แก้ข่าวให้ศาสตราบุรินทร์รัฐมนตรีวีระจำใจทำตามที่ยังแค้นแต่ทำอะไรไม่ได้พิมเพทายขอบคุณและเผลอเข้ากอดทั้งคู่เริ่มรู้ใจตัวเองว่าเริ่มชอบกันแล้วแต่ยังคงวางท่ากันอยู่ขณะที่เหตุการณ์ภายในครอบครัวกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดีกรพงศ์กลับกำลังรู้ถึงความสูญเสียที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะเขารู้ว่าขณะนี้ครอบครัวเขาต่างหากที่มีหนี้สินติดค้างกับครอบครัวของรสริน ดังนั้นคงถึงเวลาที่เขาต้องหย่าขาดกับหญิงสาวตามที่ศักดิ์สกุลได้บอกไว้เพื่อไม่ให้เป็นการเอาเปรียบหญิงสาวเขาจึงเป็นฝ่ายเอ่ยปากขอหย่ากับรสรินทันที รสรินเข้าใจว่ากรพงศ์ต้องการหย่าเพื่อกลับไปหาอ่อนอาภาหญิงสาวจึงรีบทำตามความต้องการของชายหนุ่มทันทีเมื่อต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระแล้วรสรินได้เข้าไปลาศักดิ์สกุลดวงกมลพิมเพทายก่อนออกเดินทางกลับต่างจังหวัดทันที ในวันที่รสรินเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดพลวัฒน์ได้ขับรถมารับเธอที่บ้านเมื่อกรพงษ์เห็นลักษณะท่าทางสนิทสนมที่ทั้งสองแสดงออกต่อกันทำให้เขาเริ่มตระหนักถึงความรู้สึกผูกพันที่มีต่อรสริน หลังจากวันที่หญิงสาวจากไปกรพงษ์เอาแต่เก็บตัวไม่พูดไม่จากับใครอาการซึมเศร้าของชายหนุ่มหาได้รอดพ้นจากสายตาคนในบ้านเช่นเดียวกับรสรินหลังจากที่เป็นอิสระกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดตามเดิมหญิงสาวได้แต่ทุ่มเทให้กับการทำงานในโรงงานทั้งวันแทบไม่พูดไม่จากับใครเรือนแก้วกับสายบัวต่างเฝ้ามองพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนของรสรินด้วยความรู้สึกไม่สบายใจจึงโทรศัพท์ไปเล่าเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงของลูกสาวให้ศักดิ์สกุลฟังถึงได้รู้ว่ากรพงศ์ก็มีอาการเดียวกับรสรินทั้งสองฝ่ายจึงสรุปว่าสองหนุ่มสาวนั้นรักกันและจำเป็นต้องขอความร่วมมือจากทุกคนที่เกี่ยวข้อง และแล้วแผนการพิสูจน์รักของกรพงศ์กับรสรินจึงเริ่มต้นขึ้น ในวันที่กรพงศ์ได้รับบัตรเชิญงานแต่งงานระหว่างพลวัฒน์กับรสรินชายหนุ่มถึงกับพูดไม่ออกศักดิ์สกุลกับดวงกมลเห็นอาการของลูกชายจึงรีบสายไฟว่ารสรินจำเป็นต้องแต่งงานกับพลวัฒน์เพื่อจะได้ลืมกรพงศ์พร้อมทั้งกู้ชื่อเสียงของวงตระกูลเพราะไม่อยากเป็นแม่ม่ายตั้งแต่ยังสาวกรพงษ์เริ่มคิดได้ว่ารสรินต้องมีใจให้เขาอย่างแน่นอนไม่อย่างนั้นคงไม่รีบแต่งงานเพื่อจะได้ลืมเขาตามที่ศักดิ์สกุลกับดวงกมลบอกคิดได้อย่างนั้นแล้วกรพงษ์จึงรีบขับรถมุ่งหน้าไปหารสรินเพื่อขัดขวางงานแต่งงานที่จะมีขึ้น เมื่อเดินทางไปถึงที่หมายกรพงษ์รีบบุกขึ้นไปหารสรินถึงห้องนอนของหญิงสาวรสรินซึ่งกำลังแต่งตัวเพื่อเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้กับนวลพันธ์ถึงกับตกใจและแปลกใจ เมื่อกรพงษ์ตรงเข้ากอดเธอพร้อมทั้งสารภาพความรู้สึกที่มีต่อเธอก่อนจะขอร้องให้เธอยกเลิกงานแต่งงานกับพลวัฒน์และกลับไปเป็นภรรยาเขาตามเดิมด้านอานนท์ก็อ้อมแอมขอจีบพิมเพทายพิมเพทายขอดูความประพฤติก่อนว่าจะไม่เป็นอย่างที่พี่ชายเธอเป็นอานนท์เลยบอกว่าจะพิสูจน์ให้ดู รสรินดีใจที่ได้ฟังคำสารภาพรักจากกรพงษ์หญิงสาวตัดสินใจบอกความรู้สึกที่มีต่อชายหนุ่มพร้อมทั้งย้ำว่างานแต่งงานในวันนี้เป็นงานแต่งงานของพลวัฒน์กับนวลพันธ์ส่วนเธอเป็นแค่เพื่อนเจ้าสาวให้นวลพันธ์เท่านั้นกรพงษ์ได้ฟังจึงหยิบการ์ดที่มีชื่อของรสรินกับพลวัฒน์ให้รสรินดูเมื่อเห็นการ์ดงานแต่งงานแล้วรสรินรู้ได้ทันทีว่าเป็นแผนการของเรือนแก้วกับศักดิ์สกุลอย่างแน่นอนหลังจากกรพงษ์ได้ปรับความเข้าใจกับรสรินเรียบร้อยแล้วสองหนุ่มสาวจึงพากันออกมานอกห้องและได้พบว่าผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายพร้อมทั้งคู่บ่าวสาวตัวจริงของงานได้ออกมายืนรอต้อนรับต่างพากันส่งเสียงโห่ร้องแสดงความยินดีที่แม่ปลาร้ากับพ่อปลาไหลได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้งด้วยความรักความเข้าใจที่มีให้กันตลอดไปติดตามชมละครคู่ซ่ารสแซ่บได้เร็วๆนี้ทางช่อง7สี